ต่อไปเดี๋ยวคุณครูอ้อมจะพาโยนรับลูกบอลนะคะอ่าให้เด็กๆดูนะเดี๋ยวครูอ้อมจะโยนลูกบอลให้รับ อ่ารับนะรับแล้วก็โยนคืนครูอ้อม อ่าเดี๋ยวจะเริ่มจากจูเนียร์ดูก่อนอ่าทุกคนยืนตรงก่อนเว้นระยะห่าง อ่าเดี๋ยวจะโยนให้จูเนียร์รับนะหนึ่งสองสามอ่าโยนขึ้นโอเคปกป้องหนึ่งสองสาม โอเค เอาไปหนึ่งสองสาม ขึ้นขึ้นโอเค เมษารับนะรับให้ได้นะ หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสามเอารับไม่ได้เอาไหม หนึ่งสองสาม โอเคโยนขึ้น โอเค ว่าว่าหนึ่งสองสามโอเคโยนขึ้น เดี๋ยวพาทำค่ะอันนี้ให้โยนก่อนเนาะโยนแบบนี้นะหนึ่งสองสามอุ้ยโยนขึ้น สามอ่าปื้มปื้มหนึ่งสองสามเจแปนกับมาติน ดูนี่เดี๋ยวจะให้โยนลูกบอลนี่
ยืนขึ้นค่ะยืนขึ้น
ยืนขึ้นเมษายืนขึ้น อ่าเพียงขวาหนึ่งสองสามเก่งมากอ่ะโยนขึ้น โอเค ลาเต้ หนึ่งสองสาม อ่ะโยนขึ้น วู้ เจแปน หนึ่งสองสาม โยนขึ้น โอเค มาติน หนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเค โอ้มันสูงไปลูกไม่โยนขนาดนั้นนะ เอามาให้ครู โอเคไม่โยนสูงขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะไปโดนหัวเพื่อนเนาะเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น อ่าไปเปอร์หันหน้ามาลูก อ่าต่อไปนาเดียหนึ่งสองสาม อ่ะโยนคืนค่ะ โอเคขยับออกลูกขยับออกจากกัน ขยับออกอีกดีน่ารับนะ หนึ่งสองสามโอเคโยนคืนมาตินมาติน โอเคต่อไปพลอยสายขยับออกจากกันหน่อยลูกมันชิดกันเกินไป หนึ่งสองสาม โยนคืนค่ะ โอเคเก่งมาก มาตุ้นตุ้นหนึ่งสองสาม โยนคืน เก่งมากอ่ะแบมแบมเต้าเต้าหันหน้ามาหนึ่งสองสามอ่ะโยนขึ้น โอเคเต้า หนึ่งสองสาม อ่ะโยนให้ครูอ้อม โอเคไปเปอร์ รับนะ หนึ่งสองสาม มา โอเคฝน ฝนรอรับนะหนึ่งสองสามอ่าโยนคืนค่ะ เก่งมากมาไอเดีย หนึ่งสองสามโอเคโยนคืน อ่าคนสุดท้ายเลตเตอร์ หนึ่งสองสาม อ่ะโยนคืน อ่าทีนี้ให้โยนภายในวงอ่ะเข้าแถวก่อน มาตินมามาตินมาเข้าแถว อ่าทีนี้ให้โยนภายในวงไอเดียเข้ามา ให้โยนภายในวงนะคะเดี๋ยวจะให้จูเนียร์ จูเนียร์โยนให้เพื่อนคนไหนก็ได้เรียกชื่อเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนรอรับอ่าอย่างสมมุติว่าจูเนียร์จะโยนให้ลาเต้ลาเต้ก็รับ อ้าวให้เรียกชื่อเพื่อนก่อนที่จะโยนให้เพื่อนนะให้โยนภายในวงกลมเดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนนะครูอ้อมจะให้สัญญาณ ค่ะ
คนนู้นเขาเจ็บเศษกระปุกอะไรก็ไม่รู้นั่น
โอ้ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวครูอ้อมจะออกมาอยู่นอกวงแล้วและทีนี้ให้เรียกชื่อเพื่อนก่อนที่จะโยนจูเนียร์จะโยนให้ใคร ลาเต้ใช่ไหม ลาเต้รอรับนะจูเนียร์โยนให้ลาเต้ โยนไกลๆอึ๊บรับโอเค ลาเต้จะโยนให้ใคร โยนภายในวงเรียกชื่อเพื่อน เอารับรับโอเคโยนให้คนอื่นด้วย จูเนียร์โยนให้นาเดียสิ เรียกชื่อนาเดีย โยนให้นาเดียรับ โยนให้ถึงเพื่อนนะนาเดียจะโยนให้ใคร เพียงขวัญใช่ไหมอ่ะเรียกชื่อด้วย อึ๊บอ่าเก่งมากเพียงขวัญจะโยนให้ใครคะ วาวา
ไม่ใช่ปลาย
ปลายใช่ไหมปลายรอรับเร็วไป
ไปไปไป
โอเค ไปโยนให้คนอื่นด้วยฝั่งนู้นด้วยหนูลูก รับนะไปเปอร์เหรอ <laughs>
เสา
อ่ะแล้วค่อยเตะในวงทีนี้โยนก่อนโยนก่อนจะโยนให้ใคร เต๋าเหรอเต๋ารอรับนะ โอเค
เยี่ยน
เต๋าจะโยนให้ใคร
เออ
อ่ารอรับวาวา
บ๊ายบาย
โอเคโยนโยนวาวาจะโยนให้ใคร พลอยใส
ยังไม่มี
แบมแบมเหรอ อ่าแบมแบมรอรับลูก อึ๊บอ่า อ่าแบมแบมโยนให้ใครคะ
เต้ละเต้
ปื้มปื้มปื้มรอรับปื้มปื้ม เออ ปื้มจะโยนให้ใคร ให้ใครวาวาเหรอ มันใกล้ไปลูกเอาคนมือเอาเลเตอร์โยนให้เลเตอร์โยนแรงๆให้เลเตอร์สิเลเตอร์รอรับเออ เอาต่อไป ให้เจแปนเจแปนรอรับเจแปน อู้ไกลไปลูกเออ เอาเข้ามาเอาเข้ามา พอพอไม่ต้องแย่งกันไป เอา ทีนี้ โอ้เจอกระรอกเหรอลูกอืม
คุณครูคะ
ค่ะ
กระรอกสีขาวมันชอบหายไปเลย ให้ไฟให้มันดับค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะทีนี้โยนโยนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะให้เตะในวงหันหน้ามา เอาเตะในวงนะทีนี้น่ะ เอาเจแปนรอรับนะว่าจะเตะให้เจแปน เอารอรับนะ เอาเอาเท้าใช้เท้าเตะทีนี้นะไม่ใช้มือเตะให้เพื่อนเลยเออก็รอรับในวง หันหน้ามา